ท่านผู้ชมขับรถมาสามรอบเพิ่งจะได้กินวันนี้ขนมจีนป้าทีปตรงตลาดวัดลุ่มอันนี้คือฝีมือ เอ่อคนที่ลงมือ อ่าแดดส่องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะท่านผู้ชม นี่
คนนี้คนลงมือทำ
อันอันนี้คือไม้หนึ่งใช่ไหมคะคนนี้ไม้หนึ่งพี่ชื่ออะไรคะ
ไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งกระจับพี่ปู
พี่ปูอ่าป้าคะป้าแว่นดำชื่ออะไรคะ
ป้าเด็กเสิร์ฟ
ป้าเด็กเสิร์ฟนี่เด็กเด็กเสิร์ฟ
ค่ะ เด็กเสิร์ฟอย่าพูดแก่นะก้าวร้าวมากถ้าพูดแบบนั้นจะเป็นเด็กที่ก้าวร้าว
อ๋อโอเคขออภัยเป็นอย่างแรงค่ะ
และอันนี้มือหนึ่งขนมจีน
มือหนึ่งหนมจีนค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่จิ๋ม
อ่าหนมจีนป้าทีปท่านผู้ชมอยู่ตัวเมืองระยอง
อ่า อันอันนี้อันนี้มือ
ตลาดวัดลุ่ม
อันนี้มือหนึ่งมือหนึ่งสำหรับจัดคิว
จัดคิว
จัดคิวแล้วก็ใส่ถุงเก็บตังค์
ใครแซงคิวมีโวยวาย
โดย
อร่อยมากค่ะที่ขับรถมาสามครั้งเพิ่งได้กิน
แบบบอก ไปหาหัวหน้า
เหลือสภาพอยู่แค่นี้ เหลืออยู่เพียงหม้อเดียวค่ะท่านผู้ชม
ไปหาหัวหน้าทีมเลยโน่นหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมป้าทีป
ประทีปศักดิ์
ป้าทีปกำลังนั่งกินลมอยู่นะคะท่านผู้ชม นี่ ชมหน้าป้าทีปค่ะท่านผู้ชม อร่อยอร่อยน้ำตาไหลเลยค่ะ ไหลไปเลยทิชชู่หมดไปครึ่งม้วน เอาไปลงอินเทอร์เน็ตไงคะป้า อ่า อร่อยมากมายอร่อยน้ำตาไหลค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ทิชชู่เชอรี่ใช้ไปหนึ่งม้วนแล้ว
หนึ่งม้วน
โอเคเดี๋ยวร้านต่อไปเดี๋ยวเราจะเอามาลงกันอีกว่าเราจะไปร้านไหนกัน แต่ว่าหลังจากกินเผ็ดๆแล้วเราก็จบด้วยลอดช่อง
ใช่
ซึ่งมีการขู่เข็นกันนะคะป้าชื่ออะไรนะคะอีกทีหนึ่ง
ต้องช่องโบราณ อ่าป้ากุศล
ป้าโกศลมีการว่าถ้าเผ็ดแล้วจะกินอะไรต่อก็เลยจำเป็นต้องสั่งค่ะ สั่งไปแล้วหนึ่งถ้วยยังไม่หายแสบฟันเลยเพราะว่าก็เผ็ดน้ำตาไหลเช่นกันพอๆกับอร่อยน้ำตาไหล โอเคแล้วเจอกันใหม่เทปหน้า